ไม่เก่งเลยทีมงานเก่ง
เดี๋ยวบอกนะเรื่องน้ำท่วมเดี๋ยวจะ
โอ้เลยใหม่นะ
เดี๋ยวผมเลยว่าเดี๋ยวจะทำคัตเตอร์ลากเข้า
แล้วซอยนี่ยังไงอ่ะซอยนี้ซอยนี้
มา
ดู เอาอะไรลูก
บ้าน
ออก งานเยอะใช่ไหมคนเอาของมาซ่อมเยอะดิเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ แล้วรองเท้าก็กินแน่เลย เศรษฐกิจไม่ดีก็มีคนทำงานได้นะ รองเท้าเมื่อกี้คิวซ่อม ก็ไม่ได้เลยเพราะว่าคนไม่อยากซื้อใหม่ครับ แม่ค้าที่เย็บ เรื่องการบอกว่างานเยอะ แต่เศรษฐกิจไม่ดีก็จะมีบางอาชีพที่ได้ธุรกิจดีขึ้น ที่รถใครเนี่ย รถเราเหรอ
น่าจะรถเราครับ
รถเราเปลี่ยนไปเลยจะยังไงเอารถติด
ได้ครับได้ครับ
ไปไหนเหรอ เอาเริ่มจากบ้านหรือไง
มีแค่ขอเดียว
อ๋อแล้วเล่นกันแข่งกันคนไปเล่นกัน แล้วเล่นยังไงครับไปเลย แล้วไปรถเมล์ใหม่อยู่ไหน
พัฒนาการเนี่ยตัวแรกตัวตั้งต้นอยู่ตรง พัฒนาการที่หน้าคอนโดใกล้ใกล้ใกล้คลองตัน ครับ เราวิ่งพัฒนาการไปเรื่อยก่อนตัน เลยทางที่เข้า
หรือว่าทำธุรกิจทำเยอะนะ
ไปผมเชื่อไปได้นะ
ข้าว
5 6 7 5
เรียกรถมานะก่อนเลยนะ รีบขอรับผลได้
ได้ครับ
เอาไปผลให้ดี เรียกว่าเริ่มทำที่บ้านของผมก่อนครับ แต่ทำแล้วก็ช่วยดูแลรักษานะครับอย่าเอาขยะมาทิ้งอย่ามาน้ำมันมาเท ช่วยกันดูแลหน้าบ้านใครช่วยดูแล ยังได้สวยต่อเนื่องนะกทมเราก็เต็มที่แต่ว่าเราคงแบบทำคนเดียวไม่ได้เราต้องร่วมมือกันนะ มอเตอร์ไซค์ก็อย่ามาขี่บนทางเท้า เช้าวิ่งไปจากเลยฝั่งเลยผอ.ราชบุรีส่งเพชรบุรีนะ ช่วงที่เลี้ยวมาจากราชบุรีอ่ะถึงทางรถไฟมอเตอร์ไซค์ตุ๊กๆจอดรถ บน ฟุตบาทเต็มหมดเลย ให้เคร่งครัดด้วยเดี๋ยวที่ลืมโทรหา เมื่อเช้าเราวิ่งไปก็เห็นเลยโหตุ๊กๆจอดเต็ม บนฟุตบาทเลยนะช่วงจาก ราชเทวีไปถึงทางรถไฟยมราช โอเคเดี๋ยวเราฝากทำอยู่ฝากด้วยนะเราทำเองเสร็จกี่งานเสร็จเนี่ย เรื่องของฝั่งนะกิโลเนี่ย เดี๋ยวเราข้ามถนนไป
แต่เราให้เปิดงานทีละช่วงนะ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าไม่ได้เปิดงานเราจะไม่
ครับฝั่งนี้ให้จบก่อนครับจบ
เข้าหมู่บ้านได้ไหม
ต้องกด
ต้องกดไฟข้ามก่อน
ได้ครับ ดูที่มอเตอร์ไซค์จอดป่ะให้รถจอดป่ะ สองฝั่งไม่เท่ากันนะก็เลยรอตรงกลาง เฮ้ยมันข้ามเลย ของเก่าเป็นตัวหนอนเนี่ยนะ
เข้าไปแบบนี้ครับสองฝั่งครับ
สภาพมันสะดุดง่าย รออะไรนะรองานเหรอให้กี่งานวันนี้ อ๋อทำงานเหรอ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะ
เดี๋ยวต่อไปถ้าเรามี bike sharing
ที่จักรยานไปแล้วดีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวใช้จักรยานไปขายของก็เข้าไปดูว่า หรือว่าทางตรงนี้เข้าไปจ่ายข้างใน ที่คอนโดหลัง ห้าง น่ากลัวยากเลย เฮ้ยของเราเหรอใช่ ตัวนะ เราเข้าดูหลังแดง เที่ยว ดีได้อยู่ใช่ ก็เลยรู้เก่งเลยนี่นะครับ
เอาก็มาดู สองสามลูก
แล้วทำงาน
แล้วรอดรอดไปที่เราไป
เอาไม่เสียขึ้นเราแล้วนะ ไปแล้ว
ไปครับไปครับ
แล้ว
แถวนี้ครับครับผมครับผมมาเงียบๆเลยนะ
ไม่ได้ ของผมด้วย ไปเที่ยวมีของอ่ะ
ไอ้
ตรงนี้ไม่ต้องไปอายุถึงไปน้ำ
เดี๋ยวข่าวเลยเรา
ทีมงานคุณภาพนะ
รถไฟดูถูกกฎหมาย ไม่ยากมาพอเหรอ ร้อยดีไหมมาเลยพี่มากันนะ บอกนี้บอกของเราได้บอกเกี่ยวได้ได้ ไปไป ไป ไปลูก
ตามไป
มาเลยเอาละ เดี๋ยวเรากลับด้วยนะ
รอแป๊บพี่รอแป๊บ
ตรงไหนนุ้ยทำท่อ อ๋อนี่เหรออ๋อตรงนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงข้างในนี่เหรอ
ครับผม ที่ผมครับ
โอเคท่วมไหม
ครับ
ท่วมไหมโอเค
โอเคหนักแต่ก่อนแต่ที่ผ่านมาดีขึ้นนะ ดีขึ้นครับ
คือแต่ก่อนนะตรงนี้ท่วมหนักเลยนะหมู่บ้านเนี้ย
ส่วนขึ้นชื่อ โอเคข้างในที่ขึ้นชื่อที่บ้านแมวอาจารย์จำได้เราไปบ้านแมว
ความก็ ข้างในเนี่ย
เดี๋ยวเราดูดน้ำเข้ามาไล่นี้ฮะที่เราเชื่อมเนี่ยเราเปิดมาอยู่บ้านทำเชื่อมมาเนี่ยก็รอดมาที่วาง
ทำแล้วนี่ ไม่สามารถระบายน้ำออกคลองได้แต่ก่อนเล่นถูกตัดทิ้ง
ก่อนต้องขึ้นข้างหลังแล้วผ่านออกมาทางเซลล์ก่อน
เรียบร้อยตรงนี้ได้ดีขึ้นนี่พี่ก็พูดเมื่อกี้ไง
ครับ
นี่ขายอะไรอยู่แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณทางบ้านแหละครับเพราะไม่ใช่ที่ราชการเป็นที่เอกชน หมู่บ้านเมืองทองเขาช่วยซื้อให้บ้านรู้ก็น่าจะให้
ที่เราทำก็สถานีสูบน้ำรอบนอกนะ
ใช่ไหม
นี่ตรงนี้ทำหลายจุดนะครับ
แล้วตรงนี้คนอยู่เยอะแล้วแต่ก่อนในท่วมเป็นทะเลสาบ เดี๋ยวแรกที่เรามาเลยนะปีที่แล้ว
ก่อนรู้นะ
ปีก่อนนะปีแรกใช่ไหม
ทีแรก65ที่หนักหนักมากแล้วแช่นาน ข้างหลังที่น้ำมาล้นจากในประเวศเข้ามาด้วยมันน้ำเกิดซึมกัน
มันคลองบ้านน้ำมัน
ตรงนี้ของบ้านน้ำในของบ้านน้ำ
คลองได้ใช่ไหม เดี๋ยวก็น่าจะสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะก็เนี่ยมันก็เอาบทเรียนแบบนี้แล้วคือน้ำมันก็จะท่วมจุดเดิมๆนี่แหละมันก็ต้องมาเอาตรงนี้มาขยายผลแล้วก็มาแก้
นี่เรามีสายสูบน้ำนี้ที่เราเคยเป็น อย่างนี้
ข้ามคอยข้ามไป แต่ที่ดูมันเหมือนตันหมดเนี่ยขอท่อนี้ใช่ไหมที่ฝังใหม่ใช่ไหม
ก่อนแล้ว ที่จำเป็น
คอยข้าม เดี๋ยวต้องสูบดีไหมต้องไปสูบออก
ที่สูบเราได้มาฮะแต่นี้มันก็ท่อใหญ่แล้ว
หรือว่าสูบข้ามถนนไปเลยได้หรอ
เราไปดูบ้านแมว
เรียกข้ามมาเหรอ
ได้ครับได้ว่าได้
เราไปมาเถอะคนไหนก็อยู่แล้วเอาแล้ว
อ๋อ เหมาแล้ว
อีกคันเนี่ย เดี๋ยวไปข้างในนิดนึงเดี๋ยวออก
เดี๋ยวหาได้เจอครับโอ้ครับเป็นหมู่บ้าน
ได้ครับถ่ายคุณแม่เลยนะ แล้วบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
นี่ครับตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลยเป็นนิดเดียวครับ
อ๋อ
ถ่ายได้ไหมครับ
ที่นี่เขามีบึงเยอะเข้าไปเรียนเขาให้เขาลง ต้องได้เพราะ น้ำมันลงบึงไง โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับครับผมขอบคุณครับ เรียบร้อยดีนะเนี่ยนี่อาจารย์เหรอ ทางเข้ายากไหม
นี่วัดโรงเรียนนะ
ส่วนควายอ่ะคือชื่อก็รู้แล้ว ต้องเข้าจากบ้านนี้มั้ย
ด้านข้างมันก็มีรถไฟมาก่อน
อาจารย์อะไร
พอดีผมต้องทำเสียง
คือการ จำไม่ได้ เป็นไงครับแมวไปหรือเปล่า แมวเยอะอยู่เนี่ย
เอาพี่รับเหมาเลยนะ ทำบ้านสวย
บ้านแมวอยู่ไหมเนี่ยแมว
อยู่ค่ะ
กี่ตัวเลยเนี่ย
ตอนนี้กำลังมีลูกเล็กกันหลายตัวอยู่ค่ะ
เอาจริงดิเรียบร้อยดีไหมน้ำท่วมไหมเนี่ย
ยังฝนไม่ตก
ไม่ปีที่ผ่านมาปีแล้วปีแล้วปีก่อนนะนิดนึง
อ๋อน้อย
ไม่เกี่ยวไม่เยอะครับ
น้อยหน่อยน้อยลงหน่อย
น้อยค่ะน้อยค่ะ
ก็ทำท่อขึ้นมาลูกเป็นไง
สวัสดีค่ะ
โตแล้วเนี่ย เมื่อก่อนมาอยู่คนเดียวเลยจะได้อยู่กับลูก
ใช่ค่ะใช่
ก็ต้องลากเรือเข้าลากเรือออกใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนใช่ตอนนั้นต้องลากเรือเข้าออกก็มีเรือครับแต่ว่าเรือยังเก็บไว้อยู่นะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเก็บไว้ดูปีนี้ก่อน
แต่เพื่อนบ้านมาเยอะขึ้นนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ดีอบอุ่นหน่อย
ครับตอนนี้เขาทำเขาอยู่แถวโน้นนะครับเขาทำ
ดีแล้วอยู่กันเยอะๆจะได้ดูอ่ะ
แล้วเขาเห็นว่าเหมือนอันนี้เขาอยู่มานานแต่เขาไม่คิดจะทำเพราะน้ำมันท่วมค่ะ
ไม่ต้องใช้แล้วเรือ
แต่ตอนนี้เขาเหมือนว่า
ปีนี้
นี่ต้องขายด้วยเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเป็นซากนี้ประมาณล้านกว่าบาท
ล้านบาทเหรอครับก็ดีมารีโนเวทใหม่
ตอนนี้หลังนี้ผมซื้อมา1.5 ล้านครับ
ก็ไม่แพงอยู่กลางเมืองเลยเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็เป็นรับเหมาทำเองใช่ไหมตกแต่งเองครับ
พัฒนาการ ไหนมีแมวน่ารักน่ารักก็รู้ตัวไหม
<laughs> มีค่ะตลอดเลย
ของเราแมวอะไรเปอร์เซียเหรอที่นี่
ครับเพราะว่าจะเอาไปสักตัวไหม
มี
เฮ้ย ไหนไปดูทักทายแมวหน่อยลูกกี่คนเนี่ย
มีสามคนค่ะข้าวก่อนมาเจอคนโตอยู่แต่ว่าช่วงนี้ไม่อยู่ เจอเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ก็เป็นบ้านแมวแต่ก่อนเราผ่านตอนน้ำท่วมอ่ะมองไปเห็นแมวเต็ม ไม่ต้องซื้อก็ได้อยู่แถวนี้แหละ
เอาลงมาสักตัว
เอาลงมาตัวก็ได้ น่ารักดีนะบ้านครับขออนุญาตเข้าบ้านนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับแต่ที่พอดีคุณกลับจะซื้อของ
แต่ซื้อร้านห้างก็ไม่แพงนะมารีโนเวทนะ
ใช่ครับ
กี่ตารางวาเนี่ย
25ครับ
25 ตารางวาอยู่พัฒนาการ69
แต่จริงตอนแรกตั้งใจทำจะขาย
อ๋อ
แต่พอทำไปทำมามันน่าอยู่ก็เลยเงียบเลยก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ที่สายไหมด้วย
อยู่เองเลย อ๋อมีสองที่เหรอ
ครับ
เมื่อก่อนที่มาเมื่อ2 ปีก่อนไงเจอแฟนเขาลากเรือเข้าลากเรือออก
ใช่ครับ
ตอนนั้นน้ำท่วมอยู่ลูก
ในบ้านเขาล้างพัดลมตัว
อยู่ที่อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สนุกมาที่ไม่เรียนเหรอลูก นอนกลับมาแล้วอยู่ชั้นไหนเนี่ยนะ แล้วไปตากแดดที่ไหนมาเนี่ยว่ายน้ำว่ายที่ไหนเนี่ย ตาขาวอย่างนี้เลย ตาแบบใส่แว่นตาเยอะดิชอบว่ายน้ำเหรอลูก ชอบแมวไหมดีนะ ก็นี่ครับเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมเรื่องแรกที่เรามาเจอ แต่ก็อยู่ด้วยความอดทน แต่ก็ดีขึ้นแล้วสถานการณ์ แป๊บเดียวพี่วินแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวออกแล้ว ก็ใครสนใจอยากจะซื้อบ้านไปดูได้นะเนี่ยแต่บ้านเก่าต้องรีโนเวทหน่อยแต่สถานการณ์น้ำท่วมได้ดีขึ้นทุกหลังมีเจ้าของหมดเลยเหรอ
มีเจ้าของหมดครับเจ้าของหมด
นี่ไงก็เอาบ้าน
รีโนเวทก็จ้างเนี่ย
ปรับปรุงให้สวยบ้าง
ไม่ต้องหาไกล
ดูดิเนี่ย เป็นบ้านเก่านะตอนมาผมยังกลัวนะช่วงนั้นแบบดูเหมือนหลังอยู่หลังเดียวเลย ดูเหงาๆนะ
ตอนนี้ไม่น่ากลัวแล้วตอนนี้ไม่น่ากลัว
ได้
ตอนนี้ไม่น่ากลัวแล้ว
ไม่น่ากลัวนะตอนนี้ดีแล้วคนอยู่เยอะแล้ว
แต่ว่าคนอยู่น้อยดีกว่าครับ
เอาจริงเหรอ คนอยู่เยอะไม่ชอบเขาอยู่น้อย แล้วพี่น้องไหนหมดเนี่ย นะ อยู่ไหนพี่น้องไหนหมด ไม่เคยคุยเลยนะเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ย โอ้ยตัวนี้รักเลยอันนี้แมวอันนี้ไอ้อังกฤษเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่สบาย
อันนี้ติด
ตัวนี้ British Shorthair
นี่มีเออ British Shorthair
ตอนนี้ตัว6 เดือน
6 เดือนเหรอโอ้โห
อาจจะอ้วนๆหน่อย
น่ารักเนี่ยมีกี่ตัวใน British Shorthair เนี่ย
เยอะค่ะ
อ้าวเหรอ
มีเพราะที่บ้านนี่เลี้ยงแต่ British ค่ะ
อ๋อนี่เป็นหลัก
British อย่างเดียวเลยค่ะที่นี่
มีกี่ร้อยตัว
ไม่โอ้โหน่าจะสัก10 ตัว 10 กว่าตัวได้
10 ตัวเลี้ยงขายหรือว่าเลี้ยงเล่นเนี่ย
เลี้ยงขายเลยค่ะ
อ๋อขายเพาะขายด้วยนะ
ใช่ค่ะเพาะขาย
ชื่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอคะ
มาดูหน้าหน่อยดิ
ตัวนี้ชื่อยูโรค่ะ
ยูโร
ยูโร
ใช่ค่ะ อ้วน
อารมณ์ดีไหมเนี่ย
อารมณ์ดีแต่ว่าก็เหมือนเราเลี้ยงระบบปิดเขาก็ไม่ได้ออกนอกเขาก็เลยจะไม่ค่อยคุ้น
อ๋อโอเคก็สะอาดดีนะ
ค่ะก็สะอาดคนอยู่ด้วยแล้วก็ไม่เขาไม่หายเลย
ดีจ้ะ โอเคสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
หวังว่าน้ำไม่ท่วมว่าเดี๋ยวทำท่อรอดได้ตรงนู้นก็น่าจะดีขึ้น
แต่ว่าหนูว่ามันลดลงเยอะมากเลยค่ะแบบการขังหรืออะไรอย่างเงี้ยระดับความสูงอะค่ะดีดีเลยค่ะ
โอเคจ้ะ ดีจ้ะ พยายามจะจำได้ไปเจอวันแรกโอ้โหหนักมากเลย
ใช่ค่ะอันนั้นหนักแบบ
พายเรือแบบ
ไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยเตี้ยมากเลยก็คือถ้าสมมุติว่าเอาออกไปน้ำก็จะท่วมชุดนักเรียนทีนี้เขาแต่ว่าก็ตัวใหญ่เกินกว่าที่แม่จะแบกเดินออกไปได้
จริงเหรอ เอาเรือลากไปกันนะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับมากเลยครับ ตอนนี้ราคาน่าจะคือร้านหน้าเยอะเนี่ย
ก็เขาขายอยู่เปิดอยู่2 ล้านนั่นหลัง
แต่ถ้า renovate แล้วน่าจะคืนนะ
เกินครับเกิน
ค่ะเกินค่ะ
นี่ตายไม่ถึงตัวเลย
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากแล้วจะไปเยี่ยมที่บ้านผมอีก
ขอบคุณมากนะคะที่ไม่ลืมหนู
ไม่ลืมโอ้
เห็นที่บ้านลูกบ้านดีใจมากเลยถ้าแบบมีคนมาดูแล
ใช่ก็หาผู้บ้านมาเยอะ เอาใครสนใจมาซื้อบ้าน renovate แบบนี้
ที่ใช้สอยเยอะนะคะที่เนี่ย
ไปโอเค ไปนะ
ที่ใช้สอยตอนหลังจะหลายร้อยล้านเลย
เหรอ
ด้วย
ขึ้นหน้ากว้างเยอะ
กว้างค่ะกว้าง8ยาว2
ไม่ต้องกินที่ข้าวยางมามั้ง
ประมาณ25ค่ะ
5 ตารางวาครับ
แม่กว้างดีเนี่ย8 เมตร
8 เมตร 12ครับ
แม่ขอบคุณมากครับดี
สวัสดีค่ะ
นะครับพี่ ถามรถทัวร์เลย
ขอบคุณนะพี่ ไปเรียบร้อยอันนี้หมู่บ้านที่พี่โอ้ประสบภัย เด็กนะ เด็กแล้ว ไปแล้วนะ
เอาที่ข้างหลังอ่ะ
ก็เรียกว่าครับเดี๋ยวก็ติดตามงานนะจริงๆแล้วหมู่บ้านที่ภาคเอกชนเราไม่ทำให้การที่เราขอความร่วมมือก็เราดูคลองข้างนอก พัฒนาการก็มีจุดนะ5 6นะ
5 4
ที่ข้างในเป็นหมู่บ้าน
หลายซอยครับที่เชื่อมไปถึงที่10
เริ่มไปลุยคลองข้างหลังก่อนแต่ถ้าทำคลองบ้านไม้ก็ได้ดีขึ้นนะ
ทำการจากโควิดเข้า
โอเคข้างหลังเราครับเดี๋ยวดูมีอะไรเราบ้านก่อนนะโอเคนะไปครับ